วันที่เทปนี้ออกอากาศ
อ่า อ่า
ดูไว้นะราคา
อ่า
35,500 บาท
อ่าอ่าอ่า
ย่อมให้เท่าไหร่นะ
ให้20,000
จับภาพไปเลย
ให้ 20,000
20,000 ไอ้20,000นะครับสวัสดีครับเพื่อนๆผมเก่งคชานะครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆออกมานอกสตูนิดนึงนะเพราะว่าวันนี้ผมอยากจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูว่าเวลาเราจะไปเลือกซื้อเครื่องเสียงนี่นะบางทีเราก็จะต้องไปซื้อตามห้างสรรพสินค้าใช่ไหมเพราะว่าบางทีเราก็ไม่ได้รู้ว่าเฮ้ยไอ้เครื่องเสียงที่มันมีแบรนด์ที่นอกจากเคาน์เตอร์แบรนด์เนี่ยมันจะไปหาซื้อกันที่ไหน
ให้
วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไป2ที่นะเพราะว่า2ที่เนี่ยมันมีร้านที่เรียกว่ามีชื่อเสียงนะฮะแล้วก็มีเครื่องเสียงที่แบบว่าเฉพาะทางมากนะตอนนี้ผมอยู่ที่ฟอร์จูนตรงพระราม 9 นะครับบริเวณนี้เป็นบริเวณชั้น 3 นะถ้าเกิดสมมุติว่าปกติเราขึ้นมาเราก็จะคิดว่าฟอร์จูนเนี่ยมีแต่อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ใช่ไหมซอฟต์แวร์อะไรอย่างเงี้ยนะบางทีก็สมัยกล้องอย่างเงี้ยก็มีนะก็ยังมีอยู่แต่ว่าทางฝั่งทางด้านขวาหรือว่าทางที่ผมกำลังเดินไปเนี่ยที่ทางไปโรงแรมนะครับฝั่งทางด้านโรงแรมเนี่ยนะจะมีร้านเครื่องเสียงอยู่นะเพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูแบบเขาเรียกว่าอะไร walk in ก็แล้วกันนะเราไม่ได้นัดกับเขาไว้นะถ้าร้านไหนเปิดก็ถือว่าเราโชคดีแต่ถ้าเกิดร้านไหนไม่เปิดก็ เราโชคร้ายเนาะโอเคเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูทีละร้านละร้านก็แล้วกันนะตรงที่ผมอยู่ข้างๆผมเนี่ยถ้าเพื่อนๆสังเกตนะเมื่อกี้ผมเดินมาเนี่ยเป็นฝั่งของซอฟต์แวร์ในด้านของคอมพิวเตอร์ใช่ไหมแล้วก็มีอุปกรณ์กล้องพวกขาตั้งกล้อง ไฟเนี่ยใครพวกชอบทำไลฟ์ทำอะไรโอ้โหไฟพวกโดนัทหรือว่าไฟเป็นโคมใหญ่ๆอย่างร้านตะกี้ที่ผ่านมานะก็มีมากแต่เนี่ยพอเราเริ่มมาบริเวณทางด้าน ฝั่งโรงแรมเนี่ยก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าอันเนี้ยร้านเขายังไม่เปิดเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ประมาณเที่ยงผมแนะนำนะถ้าเกิดจะมาฟอร์จูนเนี่ยอาจจะต้องมาในช่วงบ่ายโมงเป็นต้นไปน่าจะดีกว่านะครับทางด้านนี้เป็นร้านนะครับ Coconut Record อย่างเงี้ยเขาจะเป็นร้านที่ขายพวกซอฟต์แวร์กับพวกแผ่น vinyl เนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ vinyl มันกำลังกลับมานะแล้วเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆแล้วกันว่ามีอะไรบ้างนะครับตรงนี้มันจะเริ่มด้วยซอฟต์แวร์ก่อนเป็นพวก vinyl เนี่ย Vinylica เนี่ยนี่ก็ record เหมือนกันนะครับแผ่นเสียงก็จะมี ใหม่แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเขาเรียกว่ามือสองอ่ะหรือว่าแผ่นเสียงที่หายากเป็นเพลงเก่าซะหน่อยนะครับเพราะว่าแผ่นเสียงเนี่ยมันไม่ได้ออกมาพร้อมกับ เขาเรียกว่าอะไรเพลงใหม่ๆนะมันก็จะเป็นคลาสสิกหน่อยแล้วก็เป็นเพลงที่ค่อนข้างจะเฉพาะทางนะครับนี่ร้านเนี้ยค่อนข้างมีชื่อเสียงเลยนะครับอันนี้คือ Hall of Fame นะครับนี่ Hall of Fame Record อันนี้เวลาผมมาทีไรนะก็จะมีคนที่แบบว่าคอยเลือกแผ่นเสียงกันอยู่ตลอดเวลานะแล้วก็มี Turntable จำหน่ายด้วยอันเนี้ยดูอันนี้ เห็นไหมนี่ก็แบรนด์ดังอยู่แล้ว Audio Technica นะครับราคาเขาบอกเลยว่ามีหมื่นกว่าบาท 8,000 กว่าบาทอันนี้ผมว่าน่าจะเป็น เนี่ยมือหนึ่งหรือมือสองผมไม่แน่ใจนะแต่เขาก็มี setup ก็คือสามารถที่จะแบบเอามาทดลองฟังได้อันนี้ก็เจ๋งดีนะครับก็อันนี้เป็นร้านขายแผ่นเสียงนะครับ vinyl แล้วก็ CD เหมือนกันนะมี2ร้านติดกันเลยนะก็แบบเฮ้ยโอเคแล้วก็ราคาร้านเนี้ยย่อมเยาวมากนะครับนี่อย่างเนี้ย5แถม1นะครับ695 บาทต่อแผ่นอันเนี้ยเพื่อนๆต้องมาเลือกเอาเองว่าชอบประมาณไหนแผ่นใหม่เขาก็มีนะประมาณ 1,595 บาทนะครับอันนี้ก็โห ต้องมาเดินเลือกอะถ้าเกิดเป็นแผ่นพวก vinyl เดี๋ยวเรามาดูร้านค้านิดนึงอันนี้เขาก็เจ๋งนะ200 บาท เนี่ย เหมาะมากสำหรับคนเริ่มต้นนะครับ เนี่ย อันนี้ก็อย่าลืมนะมันมีขนาดของเขาด้วยนะว่า 12 อินช์หรืออะไรพวกเนี้ยแล้วก็มี speed ด้วยก็ต้องดูด้านหลังนิดนึงว่าเอ้ยของเขามัน speed RPM เท่าไหร่นะเดี๋ยวเอาไปเล่นแล้วไม่รู้เรื่อง ร้านนี้ไม่เข้าไม่ได้ร้านนี้ชื่อว่าร้าน Vinyl and Toy นะทำไมร้านนี้ถึงน่าสนใจรู้ไหมพี่เพราะว่าร้านนี้มันจะมีความกึ่งแบบ modern ค่อนข้างสูงเลยนะแล้วก็มีอุปกรณ์นี่ของเล่นนี่คือเขาเพิ่งเปิดใหม่นะของนี่ยังลงมาไม่หมดเนี่ยอย่าง Vestax เนี่ยตัวนี้เป็นอุปกรณ์ถ้าเป็นพวก DJ จะรู้จักกันดีนะพวก Vestax Technics Pioneer ใช่ไหมอันนี้ไง Pioneer เขาก็มีตัวนี้เป็นพวกมิกเซอร์นะครับที่แบบว่ามันจะต้องเฉพาะทางนะไม่ใช่มิกเซอร์ที่ใช้มันจะต้องแบบโอ้โห scratch นู่นนี่นั่นนะเนี่ยอย่าง Vestax ตัวนี้น่าจะเป็นตัวแบบสีพิเศษหรือสี limited ผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่าอยากให้ดูแผ่นกับชนิดของเพลงที่เขามีในร้านนี้นะนี่ กัปตันซึบาสะ กัปตันซึบาสะมีแผ่น vinyl ด้วย อ่ะพี่เดี๋ยวผมถามอย่างนี้ก่อนดีกว่าว่าตอนนี้ไอ้ร้านเนี่ยเพราะเมื่อกี้ผมเห็นว่ามันมีเยอะมากเลยคือตอนนี้ไอ้แผ่น vinyl นี่มันกำลังกลับมาหรือยังไงพี่
ใช่ครับก็ได้รับกระแสตอบรับก็ค่อนข้างดีแต่ก็
เออ เออ
ผมมองว่าคนรุ่นก่อนที่เคยเล่น
ฮะ
ยุค60 70อย่างเงี้ย
เออเออ
ก็จะเริ่มเบาลง
เออ
ก็จะเป็นยุคซะแบบวัยทำงานเริ่มเยอะขึ้น
เขาหมดวัยแล้วมั้งพี่ <laughs> หมดวัยแล้วหรือเปล่า
ใช่ครับผมว่าเขาซื้อไปเยอะแล้วพี่
เออเออ
กับเริ่มมีนักศึกษา
ฮะ
วัยรุ่นนะเริ่มสนใจในการเล่นขึ้น
เออ ใช่เพราะผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเดี๋ยวนี้นะไม่ว่าจะเป็นPioneer ใช่ไหมVictrola อย่างเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวนี้ออกมาเยอะมากเราสังเกตได้จากงานเครื่องเสียงเนี่ยจะมีเครื่องแบบหลายแบบมากแต่ว่าอย่าง Technics เนี่ยอันนี้คือ old school มากรุ่น SL นี่คือ old school มากๆเลยนะตอนนี้แผ่นพี่มันมีความน่าสนใจ
ใช่
unique มากเลยแล้วผมไม่เคยฟังเพลง โดเรมอนในแบบ vinyl เนี่ยพี่เปิดให้ผมฟังได้ไหม
ได้ครับผม
เอามีตัวไหนบ้าง
ก็มี อันนี้เป็นเนื้อเรื่องครับ ตอนตะลุยอวกาศ
ตอนตะลุยอวกาศ อ่ะมาจัดมาโหนี่ไม่เคยฟังมาก่อนเลยนะว่ามันจะเป็นยังไงนะ นี่คือการ์ตูน แบบ vinyl ได้ยินไหมอะ ผมอยากรู้ว่าพี่ ที่คาเฟ่พี่เต้นกันยังไงเนี่ย <laughs> นี่ถ้ามาตี 3เปิดอย่างนี้นี่รับรองว่ามี นี่ไปเพลง TikTok ได้เลยเนี่ย โอ้โหสุดยอดมากยังไงเดี๋ยวฝากร้านให้ผมนิดนึงแล้วกันนะก่อนไปอ่ะ ครับ
โอเคครับ ร้าน Vinyl and Toy ครับ สาขาแรกอยู่เลียบทางด่วนรามอินทรา ซอย 76 กาลาดครับ เลยเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ไปนิดหนึ่ง ร้านเปิดตั้งแต่ 11 โมงถึงตี 3นะครับ ส่วนที่นี่ฟอร์จูนเปิด 11 โมงถึง 3 ทุ่มครับ
แน่ใจนะเมื่อกี้เดินมาเนี่ยไม่อยู่ร้านนะเนี่ยถ้าเกิดมาเนี่ยอย่าลืมมานัดแนะพี่เขานะเพราะว่าฟอร์จูนนี่เอาแน่เอานอนไม่ได้จริงๆนะเพราะว่าอย่างว่าตรงนี้มันต้องเฉพาะทางจริงแต่ว่ายังไงเนี่ยไปติดตามพี่เขาได้ที่ Vinyl Cafe ใช่ไหมครับนะตรงนี้ไปก่อนสวัสดีครับขอบคุณมากขอบคุณมากโอ้โห
ใช่ครับผม สวัสดีครับขอบคุณมากครับผม
เด็ดมากจริงครับร้านนี้อย่าลืมนะครั้งหน้าเราจะมาฟังกัปตันซึบาสะกันนี่ ติดไว้ก่อนนะ
<laughs> ได้ครับ ขอบคุณมาก
Vinyl and Toy นะร้านข้างๆติดกันนี่คือ The Blue Meter The Blue Meter เนี่ยโอ้โหแน่นอนมันต้องเป็น Mcintosh แน่นอนถูกไหมแต่จริงๆแล้วอ่ะ The Blue Meter ก็คือ KS Sun นั่นแหละเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นะครับนี่ก็คืออาณาจักรของอีกหนึ่งที่ของ KS Sun กันแล้วกันนะแต่ว่ามีชื่อร้านว่า The Blue Meter นะครับก็อยู่ที่
ครับ
Fortune ชั้น 3 ตรงนี้นี่แหละนะพี่อยู่ประจำอยู่แล้วใช่ไหมแนะนำตัวหน่อยพี่ชื่ออะไร
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ สมชายพุ่มภักดีครับผม <laughs>
พี่สมชายนะครับ พี่สมชายนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลอยู่ที่นี่เป็นประจำนะครับซึ่งเห็นอยู่แล้วนะครับถ้าพูดถึง
ครับ
The Blue Meter ต้องเป็น Mcintosh แน่นอน Mcintosh ที่นี่มีทั้งหมดเดี๋ยว
ศูนย์รวม
6 station
ครับ
6 station นะครับเซตไว้หลากหลายมาก
ครับ หลากหลายมากฮะทุกตัว
เนาะแล้วก็ ที่ต้องมาและบอกได้เลยนะว่ามาที่เนี่ยไม่ใช่ว่ามาแล้วจะไม่เหมือนกับสำนักงานใหญ่หรือที่ CDC
ครับทุก
เพราะว่าเท่าที่ผมเห็นเนี่ยยกเว้นว่าตัวใหญ่แบบยักษ์ใหญ่จริงๆนะแต่ขนาดอะไรนะเอสโตรอน
ใช่ใช่ครับ ครับ
นะครับเอสโตรอนเป็นลำโพงจากประเทศเอสโตเนีย
เอสโตเนีย
นะครับก็มาอยู่ที่นี่ราคาเท่าไหร่นะพี่สมชายบอก
ครับ ใช่ครับ 740,000ครับผม โอ้ย
700,000
740,000ถูกต้องละ
740,000 โอ้ย740,000ถูกต้องแล้วพี่ ไม่แน่ใจแต่ก็แน่ใจเหมือนกันนะ ตรงนี้ราคา 700,000 กว่าบาทก็มีให้ฟังกันนะที่ Fortune นะครับ
ครับ
แล้วก็มีอะไรเนี่ย มี CD player นะนี่
ครับ
Turntable เมื่อกี้ผมไปร้านที่แบบขายพวกซอฟต์แวร์มา
Turntable ครับ ครับ
พวกแผ่น vinyl มากมายเลย
ครับ
โอ้โห เนี่ยกำลังอินมาก ซึ่ง Mcintosh ก็มีให้เลยเหมือนกันนะ
ครับ อ่า
มี power มี pre นะ เยอะแยะมากเลยพี่สมชายตอนนี้ถ้าเกิดผมอยากจะฟังอะไรสมมติว่าผมอยากจะฟังเซตนู้น
ครับครับ ครับ อ่า
แล้วอยากฟังกับลำโพงเนี้ย
ครับ
ได้ไหม
ได้ครับผมได้ทุกตัวครับทุกอย่างจะให้ครับผมจะให้
ได้ทุกตัวใช่ไหม เพราะจริงๆแล้วพี่สมชายน่าจะว่าง
ว่าง
ใช่ไหม ใช่ไหมครับ ก็มีหลายอันเลยอ่ะเรามาดูชุดเล็กบ้าง
ครับ ว่าง
อันนี้เป็นแบบหลอดนะ
ครับ ครับเป็น integrate หลอดนะครับ
ตัว ครับผม
เป็น integrate หลอดเล็กสุดของ Mcintosh นะครับแล้วก็
เล็กสุด
ลำโพง Sonus ก็จะเป็นชุดเล็กสุด ครับ
นะครับราคาเป็นไงเล็กไหม
ชุดนี้ก็ อยู่ประมาณ 200,000 ต้นๆ
เฮ้ยก็ไม่แพงถ้าพูดถึงว่าเป็นลักษณะหลอด
ครับ ครับ
นะครับ โครเมียมแบบนี้วินเทจแบบนี้
เป็น ไฮบริดนะครับ
ไฮบริดด้วยนะ แถมได้ Sonus Faber ด้วยนะครับตัวนี้ 200,000 กว่าบาท
ครับ ครับ
ผมถือว่าไม่แพงนะแต่ชุดนี้เฉพาะลำโพงก็
ใช่ ครับ ชุดเริ่มต้น
740,000
ใช่
740,000พี่สมชายแบบยังไม่แน่ใจว่า
740,000
740,000 แน่หรือเปล่านะตัวนี้น่าจะเป็นตัวไหนชุดใหญ่สุดในนี้
ครับ อ่ะ อันนี้จะเป็นชุด Pre Power ครับ
นะครับ
C53 กับ MC 462
ฮะ
ครับอันนี้จะชุดใหญ่ขึ้นมาละ ครับ
สรุปง่ายๆก็คือว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดอยากจะไป KS Sun หรือว่ามาที่บูมิเตอร์นี่ก็มีให้ฟังกันทุกแบบอยู่แล้วนะครับ
มีให้ฟัง ทุกสาขามีให้ฟังทุกสาขา
ใช่ไหมมันดีตรงนี้เพราะเครื่องเสียงเนี่ยนะผมบอกได้เลยว่าต้องฟังต้องมาลองฟังนะเดี๋ยวเราไปรบกวนพี่เขาแล้วเพราะว่ามีลูกค้าเพราะว่ามีลูกค้าอยากจะมาฟังใช่ไหมครับ
ครับ <laughs> ครับ ครับ
นะเดี๋ยวผมให้พี่เขาพี่สมชายดูแล
<laughs> ครับ
take care ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเราไปร้านถัดไปอันนี้ก็คือคร่าวๆนะของอาณาจักรของ
ครับผม
Mcintosh นะออกจากร้านนี้มาเผอิญพี่เขาติดลูกค้าอยู่นะร้านถัดไปดีกว่าร้านนี้ก็มีชื่อเสียงเหมือนกันร้านนี้ชื่อร้านมิวส์ของพี่สมชายนะครับ ปิดปิดปิด นี่ไงที่ผมบอกว่าถ้าเกิดเรามาแล้วแบบว่าโชคร้ายร้านนี้ต้องนัดแนะนิดนึงนะเพราะว่าร้านนี้ดูดิดูของเขาแต่ละชิ้น นี่ขอคุณอนุญาตส่องนะ วิลสันวิลสันนี่วิลสันตัวใหญ่เลยเนี่ย สีอะไรเนี่ยน่าจะพวก Diablo อะไรเงี้ยสีพวก Lamborghini นะ ร้านเนี้ยดังมากมีวิลสันนะ VTL DCS อย่างเงี้ยส่วนใหญ่เป็นพวกของผลิตภัณฑ์อย่างของ Deco 2000 เนี่ยนำเข้ามาก็เยอะนะครับเนี่ย vinyl เนี่ยแต่เนี่ยเป็น vinyl รุ่นใหญ่ยักษ์แล้วเนี่ยลองดูนะเสียดายมากเสียดายมากที่ร้านมิว ไม่เปิดอ่ะเสียดายมากแต่เดี๋ยวถ้าเกิดเราวกกลับมาอีกรอบแล้วถ้าเกิดเขายังเปิดอยู่เดี๋ยวเรา ก็ปิดนะแต่ว่าร้านเนี้ยเปิดตลอดร้านเนี้ยเป็นร้านชื่อว่า Soundbox นะครับเจ้าของชื่อพี่โจ Soundbox เนี่ยเขาจะมีความรู้เรื่องของหลอด นี่ต้องที่นี่เลยนะก็เดี๋ยวเรามาดูในร้านเนี่ยร้านนี้เขาจัดแต่งแบบสวยงามมากนี่ลำโพงนะนี่ไม่ใช่ผนังกั้นอะไรนะดูขนาดของลำโพงนี่เพื่อนๆ ใหญ่มากผมบอกแล้วว่าที่นี่นะไอ้ตัวนี้มันชื่ออะไรนะเอางี้ก่อน โอ้นี่คือทานอยนะครับเวสต์มินสเตอร์ราคา 390,000 390,000 นี่จริงผมนึกว่า3 ล้าน 9นะคือตัวมันใหญ่มากน่าจะเป็น3 ล้าน 9เลยนะผมบอกแล้วเวลามาฟอร์จูนนี่นะมันมีร้านที่เขาเรียกว่าน่าสนใจอ่ะเยอะมากนะครับไม่เหมือนเคาน์เตอร์แบรนด์ที่เราไปเดินตามห้างนะถ้าอยากจะเฉพาะทางจริงๆต้องมาร้านแบบนี้นะ นี่ก็คือผลิตภัณฑ์ที่พี่โจ้เขาถนัดมากนะครับมีอะไรบ้างนะครับขออีกทีนะมี Fisher
Fisher
ใช่ไหมลำโพง
ใช่
Harbeth นี่คือดังมากใช่ไหม
อ๋อใช่
ลำโพง Harbeth นี่ดังอยู่แล้วมี Fisher นะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์จาก NAT NAT นะครับสายที่เลือกใช้ของ
แนท ใช่ค่ะแนท เทเลเลียม
Terrarium นะครับก็ออกงานเครื่องเสียงกันทุกรอบทุกงานอยู่แล้วนะก็คุ้นหน้าคุ้นตากันอย่างดีนะครับก็ตรงนี้เป็นชุดที่เรียกว่าอันนี้เป็นชุดใหม่เลยหรือเปล่า ซีรีส์มัน
ถ้า ใช่ถ้าตัวที่เข้าใหม่จะเป็นตัว LFD Signature ค่ะตัวนี้เข้าใหม่
LFD Signature นะครับเป็นตัวใหม่เลยนะครับตัวนี้นะแล้วก็จะมีอุปกรณ์ที่เนี่ยเขาจะมีอุปกรณ์ที่เรียกว่าเกี่ยวกับ Sound Treatment แปลกๆอยู่เนาะหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะบางทีเราก็เฮ้ยถ้าเกิดเราไม่อินจริงๆเราอาจจะไม่เข้าใจนะแต่ว่าผมอยากให้เพื่อนๆมาลองคุยนะเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องที่สนุกมากเลยเวลาเรานั่งคุยอะไรเงี้ยเฮ้ยพี่มันจริงเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยเนาะบางคนบอกว่าเนี่ยเอาเศษไม้หรือเอาเนี่ยอย่างเนี้ยผมยกตัวอย่างได้ไหมเนี่ย อันเนี้ย ขออนุญาตนะนี่มันจะเสียเซตไว้ป่ะเนี่ย
ใช่จริงๆมันก็เซ็ตไปแล้ว
เสร็จไปแล้วนี่คือห้ามจับเลยนะอันนี้คือวางไว้
ค่ะ
จุดนี้แบบนี้เท่านั้นอุ้ยแหมถ้ามีตัวอย่างสักอันนะที่ถือมีไหม
ค่ะ มีอยู่ค่ะ
เดี๋ยวพี่เขาหยิบให้ดูเดี๋ยวพี่เขาหยิบให้ดู ร้านพวกนี้อีกอย่างหนึ่งนะมารยาทของเขาเรียกว่ามารยาทเลยกันนี่อย่าหาว่าผมสอนนะคือเวลาเราไปตามร้านเครื่องเสียงอ่ะหรือร้านที่เป็น พวก home theater อะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ไปอุ้ยจอเนื้อเป็นอะไรเนี่ยเอามือไปลูบอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอย่างเงี้ยเห็นเขาวางไว้เงี้ยแล้วก็เอามือไปจับนี่อะไรอ่ะนั่นอะไรอ่ะอย่านะเขาตีมือแตกเลยนะ
ค่ะ
นี่คือ
Diffuser ค่ะ
diffuser นี่คือไม้เบาๆ
เบา
ความรู้สึกเหมือนกับแบบว่ามันคืออะไร แต่ว่านี่คืออุปกรณ์ที่เอาไว้สำหรับจูนเสียงสำหรับพวกที่อินจริงๆเล่นจริงๆเชื่อจริงๆถูกไหม
ๆค่ะ
อันนี้ผมถามราคาได้ไหม
ชิ้นละ2,000ค่ะ
ชิ้นละ 2,000 ใน system นี่พี่เอาไปวางกี่ชิ้น
จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเป็น HI ชุดเริ่มต้นจะ เป็นชุดเล็กค่ะชุดเล็กก็จะมี phase corrector ด้วยชุดอันนี้ อันนี้คือชุดเล็กของเขาคือ
อ่าฮะ นี่คือชุดเล็ก
12,000
12,000 บาทนะครับ 12,000 บาทนะครับนี่คือไม้ทำไมตากล้องข้างหลังผมมองหน้าเหมือนกับแบบว่า อะไร ถึงขนาดต้องชะโงกหน้ามาดูว่าไม้ที่เป็น shape ลักษณะวงกลมและสี่เหลี่ยมนี้ราคา 12,000 บาทแต่ส่งผลให้กับเสียงหรือเปล่าผมบอกเลยว่า พี่ต้องมาที่ร้าน
ค่ะ
นะเพราะผมไม่สามารถอธิบายผ่านอย่างนี้ได้แต่ถ้ามาที่ร้านแล้วก็ แน่นอนพี่โจหรือว่าสตาฟเขาอธิบายแล้วก็
ค่ะ อันนี้จะมีที่ตั้งไว้แล้วใช่ค่ะจะมีที่ตั้งไว้แล้ว
มีโชว์ด้วยนะ
ที่เซฟไว้แล้วอุปกรณ์ชิ้นเล็ก
ผมเพิ่งสังเกตเห็นอันนี้ผมเห็นแต่อันนี้ผมเพิ่งเห็น
ค่ะ
นะอุปกรณ์ที่ส่วนใหญ่เรามักจะเจอแต่ diffuser แบบใหญ่ๆขนาดนี้บางทีอาจจะมินิมอลแล้วก็ได้นะครับ นี่คือหน้าร้านของเขาสวยงามนี่ครับเบ็ด สวยงามสวยงามแล้วก็พื้นเนี่ยเขาทำใหม่นะให้บรรยากาศเหมือนกับอยู่ในแบบสไตล์โอเมริกันนะเป็นไม้นะครับเดี๋ยวเราไปดูนอกจากตรงนี้ยังมีข้างหลังด้วย
มีค่ะมีด้านหลัง
เอาเราไปดูกันหน่อยเราไปดูกันหน่อยว่าด้านหลังมีอะไร
ลำโพงฮาเมด
มีในส่วนของ service ด้วยนะ มีแผ่นนะครับ จรันในดวงใจนะตรงนี้ก็เป็นส่วนของนี่มี service ด้วยนะครับแล้วก็มีสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่แนะนำตัวหน่อยพี่
ครับ สวัสดีครับผมธงชัยนะครับก็อยู่ประจำที่ Soundbox ที่ฟอร์จูนชั้น
พี่ ครับ ครับผมพี่ธงชัยนี่เราเจอกันบ่อยมากเลยนะครับตรงนี้ในส่วนของ soundbox ข้างหน้านี่ก็เป็นจุดทดลองฟังอันหนึ่งนะก็จะโชว์พวก
อ่าครับ
FD ใช่ไหมครับแต่นี้มาทางด้านนี้บ้างทางด้านหลังมีอะไรแนะนำบ้างเนี่ยโอ้โห
อ่าใช่ ตอนนี้ก็ที่เซตไว้ด้านหลังก็มีลำโพง
ครับ
Harbeth นะครับ ตัวนี้ Compact 7
ครับ
แล้วก็ใช้ amp ของ Sugden ตัว
สักเจนนะครับ
แล้วก็ ตัว Turntable ก็ใช้ Nottingham อยู่ฮะตอนนี้เป็นตัว Hyper Smooth
นะครับจัดวางทุกอย่างได้แบบ cozy มากเลยผมชอบนะดูแบบการนั่งการแบบสไตล์แบบว่าฟังไงพูดคุยกันไปแล้วก็ทิวทัศน์สวยงามไม่น่าเชื่อนะว่าที่ฟอร์จูนเวลาเราเดินข้างนอกเงี้ยเรา ไม่คิดว่าจะมี space แบบเนี้ย
อ๋อครับ
เนาะ นะฮะตอนนี้เป็นไงบ้างพี่ตามเขาเรียกว่าอะไรกระแสของการเล่นเครื่องเสียงหรือว่า vinyl นี่มาแรงมาก
อ่าใช่ใช่มาแรงฮะมาแรง
ใช่ไหม ซึ่ง soundbox นี่ขายมานานมากแล้วนะ
ใช่ครับ หลักๆเราก็จะเน้นมาทาง Nottingham ฮะ ผมว่ามันเล่นเล่นง่ายเซตง่ายฮะ
ครับ ครับ
ค่อนข้าง ให้รายละเอียดเสียงดีด้วย
ก็วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเดินเล่นที่ฟอร์จูนนะครับเพราะว่าบางทีนักเล่นเนี่ยหรือว่าในวัยแบบวัยรุ่นหน่อยเงี้ยเราไม่รู้ไงว่าแบบ เวลาเราจะไปซื้อเครื่องเสียงอ่ะส่วนใหญ่เราก็เดิน ห้าง
อ่าใช่ใช่
ใช่ไหมซึ่งในห้างเนี่ยเขาก็จะมี เขาเรียกว่าเคาน์เตอร์แบรนด์
อ่า
ก็จะมีพวก Onkyo มีไพโอเนียมีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วเครื่องเสียงมันมีหลากหลายมากบางอันผมยังออกเสียงไม่ถูกด้วยซ้ำ
อ่า ครับ ใช่ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ก็คือบ้านเราจะรู้จักอย่างถ้าเป็นเริ่มต้นบ้านเราจะรู้จักกับแบรนด์ญี่ปุ่นแต่ว่าจริงๆแบรนด์ของต่างประเทศ
เออ
ทั้งอเมริกาทั้งยุโรปก็มีเยอะมาก
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ต้องเฉพาะที่ไปนะวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไป2ที่นะก็คือที่นี่แหละฟอร์จูนเราใกล้จะถึงจุดปลายทางแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ อ๋อครับ
เราอยู่พวกพี่อยู่บนชั้นนี้ชั้นเดียวเลยป่ะ
ถ้าเครื่องเสียงจะอยู่ชั้นนี้กันหมดเลย
ใช่ไหมเขาจัดโซนนิ่งไว้ให้อย่างเงี้ยเหรอ
ฮะ ใช่ใช่ครับแล้วก็แต่ว่าก็จะมีพวกร้านที่ขายแผ่นร้านขายแผ่น
อ่า อ่า
vinyl ก็ จะมีทั้งชั้น 3แล้วก็ชั้น2
ซอฟต์แวร์ก็กระจายกระจายหน่อยแต่จริงๆแล้วพวกพี่ก่อเป็นกลุ่มนี้ดีแล้วเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเดินไปหลายๆชั้นไง
ใช่
นะอันนี้ก็คือในส่วนของ Soundbox แล้วกันเราเจอกันหลายงานอยู่แล้วแล้วก็ลำโพง Harbeth เนี่ยก็หาฟังก็ที่นี่ที่เดียวแหละผมว่าน่าจะที่นี่ที่เดียวนี่ผมแอบเห็น
อ่า ครับ
hifi 99 ด้วยนะ
ครับ
hifi 99 นี่นะจริงเขาอายกล้องเขาอยู่แถวนี้แหละผมรู้เขาเนี่ยดังเรื่องisolate
อ่าครับผม
นะครับเขาดังเรื่อง power ของ isolate มากซึ่งจริงๆมาซื้อของพี่เขาที่นี่ก็ได้ใช่ไหมแต่จริงๆร้านพี่เขาอยากไปเจอพี่เขาตัวเป็นนะไปแฟชั่นไอแลนด์นะเขาอยู่ชั้นล่างอะอยู่ตรงแถว
ครับ ใช่ใช่
food court อะนะขอบคุณมากขอบคุณ Soundbox มากนะครับ
ครับผมครับ
นะเพื่อนๆนะอย่าลืมมาเดินเล่นแล้วอย่าลืมเข้ามาที่ Soundbox แล้วมาเดินข้างหลังด้วยนะเพราะว่ามันมีพื้นที่แบบ สวยงามแล้วก็เป็นสัดเป็นส่วนมากนะครับขอบคุณแม่
ครับผมครับผมครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ร้านนี้ชื่อร้านต้อม Audio นะจริงๆแล้วร้านต้อม Audio เนี่ยเขาจะมีอยู่ตรงนู้นอยู่หนึ่งร้านนะครับเปิดมานานมากแล้วแต่ตอนนี้พี่เขาประสบความสำเร็จมากแล้วก็เปิดขึ้นอีกหนึ่งร้านหนึ่งแล้วร้านนี้บอกเลยว่าเป็นร้าน high-end แท้ๆเลยสวัสดีครับพี่ต้อม
สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
พี่ต้อมสวัสดี พี่ต้อมร้านใหม่สวยมาก
ครับผม
นะแต่ก่อนผมไปนู้นบ่อยมากเลยแล้วนี่ดูร้านนั้นเล็กไปแล้วเพราะว่าร้านนี้เป็นแบบ high-end แบบโคตรโคตร high-end เลยเพราะว่าแต่ละอันเนี่ยแดนอย่างเงี้ยแอเวนการ์ดอย่างเงี้ยแบบ
ครับ ครับ
ร้านนี้นะใครจะเชื่อนะ
ล็อกฟอร์ด
Rockford ใครจะเชื่ออยู่ฟอร์จูน
ครับใช่
นะพี่ต้อมพาผมเอาไงดีอะเอาตัวนี้เลยดีกว่าเนี่ยร้านเนี้ยออกงาน
ครับตัว
บ่อย
นี้ออกงานบ่อยใช่ครับ
นะตัวนี้เป็นอะไรพี่ชื่ออะไร
อวังกาศครับ
อวังการ์ด
รุ่น top สุดจะมี stack sub คู่ครับแล้วก็รวมยังไม่รวมพวกตัว
ขออนุญาต
ครับ
นี่ เพื่อนๆนี่คือซับวูเฟอร์
ซับวูเฟอร์ครับ
ใครเคยเห็นซับวูเฟอร์แบบนี้บ้างปกติเราจะเห็นเป็นดอกเนาะ
ใช่
นี่ไม่เลยแล้วก็เราจะเห็นเป็นดอกแล้วก็เห็นเป็นรูกลมๆเป็นรูแบบเอาลมออก
ครับ ใช่ ใช่
คุณพระช่วยนี่คือรูลมออก
ใช่จริงๆมันต้องนอนนะครับนอนแล้วมีอีกคู่หนึ่ง วางด้านบน ครับพอวางด้านบนปุ๊บเนี่ยแล้วมันจะรวมดีแค่ detail เล็กๆน้อยๆพวกตัว ของสีเล่นสีเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ครับก็ ถ้าเป็นของใหม่เนี่ย10กว่าล้าน11ล้านกว่า ราคาตั้งนะครับ11ล้านกว่าครับ
เห็นไหมผมบอกแล้วมาฟอร์จูน
มันจะรวมพวก detail เล็กๆน้อยๆนะครับคือเปลี่ยนสี ดีไซน์กรอบอะไรเงี้ยก็จะมีคลิปอะไรเงี้ยครับจะรวมกัน
ครับ ครับ ระดับนี้แล้วอ่ะต้องเลือกได้แล้ว
ใช่ ใช่ครับ
เนาะก็เมื่อกี้ผมเห็นมีเคสคือเอาไว้เลือกสี
ใช่
อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเลือกสีได้
อย่างตัวนี้เป็นสีก็มีทั้ง gloss แล้วก็เป็น matte ตัวนี้น่าจะเป็นแบบด้านเป็น matte เป็น matte นะครับ
ครับได้ แล้วก็ตัวเนี้ยสามารถเลือกสีได้
โอ้
ครับตัวนี้สามารถเลือกสีได้ครับ
โห
เลือกเป็นสีอะไรก็ได้ครับ
ร้านนี้ตกแต่งดูผนังเขาแบบ modern มากเลยนะไม่เหมือนร้านทั่วไปสว่าง
ครับ เราทำ คือสองร้านเนี่ยแต่งกันแบบ
คนละเรื่อง
ฉีกแนวเลยอ่ะฉีกแนว
คนละเรื่องเลย
อันนี้จะเน้นแบบ super super high-end ใช่
ซูเปอร์ใช่เพราะร้านนั้นผมจำได้ว่าเข้าไปมันดูแบบ
ทึมๆหน่อย
ดูน่ากลัวไม่แต่มันน่ากลัวน้อยกว่านี้อันนี้ราคาน่ากลัวแต่ว่า
ทึมๆหน่อย แต่จริงๆอันนู้นก็แรงเหมือนกันครับอันนั้นก็ high-end เหมือนกันแต่ว่า
ก็แรงเหมือนกันใช่ไหม คือพี่ต้อมไม่ขายของถูกนะจริงๆแต่ว่าของเขาแบบ
ครับ ครับ
โคตรคุณภาพโคตรดีแล้วก็โคตร high-end อะ
ครับอย่างแม็กอะไรอย่างเงี้ยแม็ก
Mcintosh เนี่ยเมื่อกี้ผมไปมาแล้ว
อย่างเงี้ย ครับ
Mcintosh ขนาดร้านนั้นนะ
ครับอันนี้ของมือสองครับยูท
ร้านใหญ่ยังไม่มีตัวนี้โชว์เลย
ไม่มีครับไม่มีเรามีครับ
นะ
เป็นรุ่น 901 ครับ
ครับก็ซื้อได้แหละจะซื้อร้านนู้นซื้อร้านนี้ซื้อกับพี่ต้อม
ซื้อได้มือสอง ครับมี Rockford มี
ก็ได้
TAD มีอวังการ์ดครับ
นี่ วิลสันปะ
มีวิลสันอันนี้แม็ก3ครับ
ครับเมื่อกี้ร้าน
แม็ก มีแคนตัน
ก่อนหน้านี้ร้านมิวร้านพี่สมชายเขาก็มีตัวนี้ป่ะ
อันนั้นเป็นรุ่นอเล็กวี
เพิ่นร้านก็ปิดไง
ใช่อเล็กวี
เลยเข้าไปไม่ได้เป็นสีส้ม
ครับอันนี้ เป็นมือสองครับเป็นแม็ก3 จริงๆก็คือ
ครับ
ตัวอเล็กหรืออเล็กวีเนี่ยก็ทำมาแทนรุ่นนี้แหละครับ
พี่วุฒิครับพี่วุฒิยังมีอีกร้านหนึ่งด้วยใช่ไหม
ผมไม่ใช่พี่วุฒิผมต้อมครับ
เออเฮียพี่วุฒิเมื่อกี้พูดถึงพี่วุฒิอยู่ <laughs> เอาไปเมื่อกี้พูดถึงพี่วุฒิอยู่ พี่ต้อมบอกผมว่าพี่ต้อมยังมีอีกร้านหนึ่ง
ใช่ผมมีอีกร้านหนึ่งเดี๋ยวผมพาไปดู
ใช่ พาไปดู
อีกร้านหนึ่งครับผมครับผม
อ่ะได้อ่ะไปดูกัน
ครับผม
นะ ร้านนี้ก็แน่นอน
ครับเดี๋ยวพาไปดูอีกร้านหนึ่ง
โคตร high-end อยู่แล้วปิดก่อนเพราะว่าของหาย
ครับ ผม ไม่ได้ครับปิดก่อน
ไม่ได้นะ เดี๋ยวนี้เชื่อใจใครไม่ได้เลย
ครับ ไม่ใช่ครับเพราะว่า จริงๆเขายกไปไม่ไหวหรอกลูกค้า
<laughs> จริงๆ
ครับลูกค้าก็ส่วนใหญ่ยกไม่ยกหรอกเขาก็เข้าไปดูอะไรเงี้ยเรากลัวโดนจิ้มดอกลำโพงนี่คืออีกร้านหนึ่ง
นะ อันนี้ อีกร้านหนึ่งคือไม่ไกลเลยเรียกว่าอะไรทะแยงมุมกันได้ไหม
อันนี้ร้านแรกเลย ครับ
ทะแยงมุมแต่ว่าคนละ feel เลยนะ
ใช่มุมกัน คนละ feel ครับ
คนละ feel นะแต่เขายังไงก็มาแล้วต้องเข้าไปดูหน่อย
ครับ
โอ้โห
In icy silence.
เออ
What was I to say?
นะฮะ ร้านนี้ อันนี้คือ original
ครับ
ที่เราเคยมากันเนี่ยนี่คือ original เลยซึ่งเป็นร้านที่พอเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยลำโพงเนี่ย
ครับ ครับ
high-end อยู่แล้ว high-end มากมายแล้วก็ยังมีพวก
ครับ
accessory ด้วย
ใช่ครับ
ร้านนู้นจะไม่พอเด็กพวกนี้มือหนึ่งเนาะ
เป็นมือสองทั้งหมดเลย
จริงป่ะ
ใช่เป็นมือสองทั้งหมดคือร้านเนี้ยจะรวบรวมมือสองร้านแรกของที่ผมเปิดเลย
โอ้โหแต่มันดูใหม่มากอ่ะมันดูไม่
ครับ ร้านแรกที่ผมทำเลยนะครับที่ลงทุนกับเขาไปเยอะมากร้านเนี้ยครับทำเอง
นะครับโอ้โห
ครับไม่มีนายทุน ครับ
คือมาครบเลยนะมีสายสัญญาณมีลำโพงมีระบบ
ครับ ครับ ครับ
System นะเขาเรียกว่า
ครับอันนี้เพิ่งไหว้ขอโทษทีนะเพิ่งไหว้ร้านวันเนี้ยครับเพิ่งไหว้ครับ
System ไว้ด้วย ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับอันนี้หลวงพ่อวัดไหนฮะ
ครับ ครับ อันนี้ไม่ใช่อันนี้คือผู้เฝ้าร้าน
ผู้เฝ้าร้านนะครับ
แล้วก็ภาพนี่ก็ผู้ใหญ่ใจดีแกให้มาเป็นประดับบารมีใช่ร้านแล้วก็ลายเซ็นของผู้ประดับผู้ใหญ่หลายๆคน
อ๋อด้านหลังนี่นะฮะ นะครับ โอ้ยอันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋ง
ครับมีทั้ง
นี่
พี่แจ้มีทั้ง พี่นพพรชำนิมีทั้งโอ้เลยเยอะแยะไปหมดเลยครับ
โอ้นี่แจ้ดนุพลแก้วการ
แล้วก็มีนพพรชำนิก็มีครับลองดูครับพี่นพพรชำนิก็มี
โอ้โหครับ มีเก่งคชาไหมครับ
ยังครับพี่เอามาเซ็นหน่อยพี่เซ็นหน่อยดิเซ็นหน่อยดิเซ็นหน่อยไหนๆมาแล้วครับ
เฮ้ยผมพูดเล่น
เอาเลยพี่เซ็นหน่อยไหนๆมาแล้วเดี๋ยวจะได้ เป็นเกียรติของร้านผมด้วยพี่
นะครับ
เห็นไหมเห็นไหม
เดี๋ยวผมเก่งคชานะครับ
เอาเลย
ขออนุญาตนะพี่ตรงนี้นะใกล้ๆใครเนี่ย
เอาเลยพี่ เอาเลย
เอานี่
มันจะมีของนพพรชำนิด้วย มีของรัฐมนตรีหลายๆคนครับ
นี่ครับเก่งคชาไฮทีนะครับ โหขอบพระคุณพี่มากนะครับ
<laughs> ครับขอบคุณครับ
โอ้โหนี่ผมได้เซ็นโอ้มีจัสตินบีเบอร์ป่ะ
มีไม่มี
มี <laughs> จัสตินบีเบอร์ไม่มี
พี่อันนี้อยู่นี่พี่หวานอยู่นี่ครับ
โอ้นึกว่ามีจัสตินบีเบอร์ด้วย
ครับไม่มีจัสตินไม่มีครับ
นะครับ นะในนี้ก็มีนี่วิลสันก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับมือสองทั้งหมดแสดงว่า
ครับ ครับ มือสองทั้งหมด
ตลาดของพี่นี่คือเน้นเขาเรียกว่า
อันนี้เน้นมือสองด้วย
ใจไฮโซแต่ว่าซับ
ใช่ ใช่
<laughs> ต้องถึง
ครับใช่
นะครับโอ้นะมีวิล
ของเล่นเล่นเยอะครับคือ เป็นสินค้าที่แบบว่าพวกสายพวกอ c เซสซอรี่เนี่ยเราสามารถต่อรองราคากันได้มันเลย
ครับเนอะจริงๆนี่อย่างเงี้ยเนี่ยเห็นอย่างเงี้ย
ครับ ใช่
สาย RCA
นี่ของใหม่ 90,000นะเนี่ย
XLR นี่สาย XLR ของใหม่
ของใหม่ 90,000ใช่
90,000 ต้องขาย 35,500 ราคาต่อรองนะเนี่ยเอาเนี่ยก็พูดกันไปเลยนะต่อรองได้อันนี้มีให้ต่อ
ราคาต่อรองกันนี่คือราคาตั้ง ราคาตั้งครับ ครับ ถ้ามาวันนี้ ถ้าวันนี้
มีให้ต่อ
ลงในไอทีปุ๊บนะ
ไฮที
ผมลดให้เหลือ 20,000 เลยอ้าวให้พี่เก่งไปจัดการเลยเหลือ 20,000 นะถ้าใครซื้อได้ถูกกว่านี้
วันที่เทปนี้ออกอากาศดูไว้นะราคา 35,500 บาทต้องให้อะไรนะ
ให้ 20,000
จะจับภาพไปเลย
ให้ 20,000
20,000 ให้ 20,000 นะครับ
ให้ 20,000
นี่คือ transparent รุ่น reference ด้วยนะรุ่นท็อป
แล้วไอ้ตัวนี้ด้วยนะไอ้ตัว
มาขายเลยขายเลยสองเส้น
ขายเลยไอ้ตัวนี้อีกเส้นหนึ่ง
shotgun ด้วย shotgun
ใช้กัน S 3.3วันนี้ออกอากาศให้พี่เอา
นี่สาย shotgun
20,000 เหมือนกันเอา
20,000เหมือนกัน พี่จะลดหนักไปทำไมเนี่ย
ก็ให้พี่วันนี้พี่เก่งมาทำรายการใช่ไหมผมพิเศษเลยเอา
35,500นี่กุมารทำงานดีมากเลยเนี่ย 35,500เหลือ
ครับใช่
20,000แต่ว่า 45,500เขาก็ให้ 20,000
20,000 วันนี้ลดไปเลย เนี่ยสาย
ขาย
straight wire เมตร 75เนี่ยสายลำโพงเมตรรุ่นวอเตอร์โซ่เนี่ย รุ่นนี้ครับ เขาขายกัน10,000 กว่าบาท
ครับ
ครับผมขายวันนี้พี่เก่งมาผมขาย 7,500มีที่ไหน
7,500 เฮ้ย
มีที่ไหน
เป็นสื่อมันดีอย่างนี้นี่เองเว้ยรู้งี้เป็นสื่อตั้งนานแล้วอันนี้เป็นสาย
เนี่ยครับ เฉพาะวันนี้นะเฉพาะ
มี อะไรลดไหมไหนๆมาแล้วมีลำโพงมีอะไรตัวอย่างลดไหม
เอาตัวนี้เอา
เอาสักตัวหนึ่งตัวนี้
ตัวนี้เอา ทานอยนี่เอา
ทานอย
ทานอยรุ่น GR เนี่ยรุ่นใหม่แล้วตัวนี้นะ
ครับ รุ่นใหม่ด้วยนะ
รุ่นใหม่แล้วคนยูทนะหน้ากากครบทุกอย่างครบกล่องครบ
ครับ
สภาพสวยกริบ
ครับ
ผมลงไว้ 265,000
ใจเย็นๆคิดก่อนแล้วค่อยบอกเพราะว่าเทปนี้ออกไปได้พี่คืนคำไม่ได้นะ
วันนี้ผมขายให้เลยนะ 235,000 พร้อมส่ง
เป็นไง
เฉพาะวันนี้นะ
เป็นไง นี่ไงผมถึงบอกว่าคุณต้องมาเดินฟอร์จูนต้องมาหาพี่ต้อมเขามี2 ล้านนะแล้วคิดดูว่าขนาดนี้เขายังลดขนาดไหนแล้วไอ้วิลสันตรงนั้นเนี่ยแล้วพี่เขาแบบเป็นคนที่แบบ
เฉพาะวันนี้นะ ครับเฉพาะวันนี้ ใช่ ครับ
ซื้อมาขายไปแบบคล่อง
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้น
ผมเอากำไรนิดเดียวเอาแค่ค่าขนส่งแล้วก็เอาพอร้านอยู่ได้พอเลี้ยงลูกน้องได้เอาแล้วครับ
ตัดสินใจง่าย ครับ ครับนะก็เอาแล้วนะวันนี้ต้องขอบคุณพี่ต้อมมากเลยที่กรุณานะครับแล้วก็อย่าลืมนะของทุกชิ้นต้องอ้างอิงไฮทีนะครับก็จะได้ราคานี้ไปเลยนะแล้วนอกนั้นนะผมบอกเลยมาต่อกับแกหน้างานนะ
ครับ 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 ใช่ ใช่
หนักกว่าผมอีกนะจริงๆขอบคุณพี่ต้อมจริงๆนะครับที่เอ็นดูพวกเรานะครับแล้วก็เปิดอาณาจักรให้เราได้ชมนะอย่าลืมนะมี 2ร้านเลยนะครับขอบคุณมากๆครับเดี๋ยวผมแวะมาคุยด้วยนะป้า
ครับพี่เก่งขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับครับยินดีครับยินดีครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับพี่เก่งสวัสดีครับครับสวัสดี